สิบ อาการในเด็กออทิสติก ภาวะออทิสติกสเปกตรัมพบในเด็กชายมากกว่าเด็กหญิง โดยมีอัตราส่วนประมาณ สี่ต่อหนึ่ง อาการของออทิสติกมักเริ่มสังเกตได้ตั้งแต่อายุยังน้อย โดยเฉพาะก่อนอายุ สาม ขวบ ในขวบปีแรก เด็กอาจไม่ค่อยมองหน้าสบตา ไม่ส่งเสียงอ้อแอ หรือไม่หันหาเสียง เมื่ออายุหนึ่งขวบ เด็กควรเริ่มพูดคำที่มีความหมายได้ หากเด็กอายุหนึ่งขวบหกเดือนแล้ว ยังพูดคำเดียวๆไม่ได้ หรือไม่เล่นสมมุติ ควรพิจารณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สิบ อาการที่พบบ่อยในเด็กออทิสติกได้แก่ หนึ่ง พูดช้าหรือไม่พูดเลย สอง ไม่สบตา ไม่หันตามเมื่อเรียกชื่อ สาม ไม่เล่นเลียนแบบหรือเล่นสมมุติ สี่ ชอบเล่นคนเดียว ไม่สนใจเล่นกับเด็กคนอื่น ห้า มีพฤติกรรมซ้ำๆ เช่น สะบัดมือ หมุนตัว เดินเขย่ง หก หมกมุ่นกับสิ่งของบางอย่าง เช่น มองของหมุน เจ็ด ไม่เข้าใจอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้อื่น แปด มีปัญหาในการสื่อสารหรือสนทนา เก้า ติดกับกิจวัตรหรือสิ่งแวดล้อมเดิมๆ สิบ ตอบสนองต่อประสาทสัมผัสผิดปกติ เช่น ไวต่อเสียงหรือแสง การสังเกตอาการเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้เด็กได้รับการบำบัด และพัฒนาทักษะที่จำเป็นได้อย่างเหมาะสม
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา